เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ เปิดบ้านขาวริมน้ำเจ้าพระยาให้คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและพ่อค้าประชาชนเข้าอวยพรเนื่องในโอกาสก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่ พ.ศ. สองห้าหกสี่ ที่บ้านขาวริมน้ำเจ้าพระยาถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการกรุงศรีวิไลสุทินเผือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขตห้า ดร.ยงยุทธ สุวรรณบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขตสองนายฐาปกรณ์ กุลเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขตหกนางสาวภริม พูลเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขตสามพรรคพลังประชารัฐสสจังหวัดสมุทรปราการหม่อมหลวงสกุลมาลากุลสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการพนักงานข้าราชการจากหน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนอดีตและว่าที่สมาชิกสภาอบจสมาชิกสภาอบตสมาชิกสภาเทศบาลฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นทหารตำรวจคณะครูผู้บริหารสถานศึกษาตลอดจนแขกผู้มีเกียรติผู้แทนสมาคมชมรมและพ่อค้าประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการตบเท้าเข้าร่วมอวยพรนายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการเนื่องในโอกาสก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่ พ.ศ. สองห้าหกสี่ กันอย่างคึกคักโดยมีนางสาวพิมพ์อัศวเหมว่าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนายสุนทรปานแสงทองอดีตเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนายสหัสตู้จินดาอดีตรองนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการและนายพิริยะโตสกุลวงศ์กรรมการหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการร่วมให้การต้อนรับและร่วมมอบของที่ระลึกเป็นไฟฉาย แอล อี ดี แบบพกพาหน้ากากอนามัยเจลล้างมือให้กับผู้ที่มาร่วมอวยพรในครั้งนี้ด้วยโดยบรรยากาศภายในงานมีคณะสิงโตมังกรทองแห่งโชคลาภมาร่วมเฉลิมฉลองเพื่อความเป็นสิริมงคลนอกจากนี้นายชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการยังได้นำผู้ที่มาร่วมอวยพรปรบมือส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า อีกด้วยโดยเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลนครสมุทรปราการมาอำนวยความสะดวกในเรื่องของจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิร่างกายล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.